นะแล้วขึ้นมาข้างบน เป็นลักษณะนี้ นะครับ ลำดับต่อไป ใช้เชือกวิ่งวิ่งไปใต้ล่างห่วง นะ แบบนี้ แล้วต่อมาก็สอดไปยัง ข้างล่างเชือกวิ่งนั่นแหละที่เข้าไปใต้ห่วง จะได้ลักษณะเป็นเลข8แบบนี้ เห็นไหมครับ เมื่อได้เลข8แล้วเราก็สามารถจับดึงให้มันรัดแน่น เข้าด้วยกัน ดึงรัดแน่นเลยครับ เราก็จะได้ วิธีผูกห่วงคล้อง แบบหูรูด Running Bowline ปมคงที่มั่นคงปลอดภัย